เอา โอ้โห เฮ้ยปลาอะไรอะ ปลาอะไร โอ้โหสังขวาด เอา โดนครับ ปลาอะไรอุ้ยตะเพียน ลุย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง aquatic hunter ครับก็ตกปลาด้วยลูกตะขบ ครั้งนี้ครั้งที่3ครั้งที่2มัน ไฟล์ภาพไม่ได้เลยครับกล้องตัวนั้นมันเป็นไอ้นั่นขึ้นฝ้ามันขึ้น โอ้โหนี่ก็ติดเฮียอะไรจังเลยติดแม่งทุกช็อต ปลามึงไม่ติดอย่างนี้วะ เกี่ยวแม่งทุกอย่างปลาแม่งไม่ติด สังขวาดว่ะตัวแรก สังขวาดครับตัวใหญ่เลย กินลึกด้วยสิ ว่าจะได้ตัวแรก ไม่ง่ายเลยครับ ตัวแรกมาครับสังขวาดตัวสวยเลยตัวใหญ่เลย โอ้ กินลึกมาก กินแปลกๆ เอา หนึ่งตัวครับโอ้โหพอจะได้ ตะเพียนตัวแรกโอ้โห ท้อแล้วท้ออีก นึกว่าอยู่ในสวนท้อ พูดเลย พอจะได้ตัวแรกครับ ตะเพียน นึกว่าอยู่ในสวนท้อแล้ววันนี้โอ้โหไม่มีวี่แววเลย ไม่มีวี่แววว่าจะได้สักตัว ไปมากี่หมายกี่หมายไม่เอาเลย โอ้โห เฮ้ยปลาอะไรอะ ปลาอะไร โอ้โหสังขวาด เกี่ยวหางว่ะ โอ้โห ตัวที่สามก็ยังดี อีหี ก็จะไม่ได้เพิ่ม ตัวที่สามครับสังขวาด วัดนี่ติดคอห่างมา เป็นไม่ได้เลย ตัวที่สาม ปลาไม่แดก เช้ามีคนทัก อุ้ยโอ้โหเหี้ย เกือบไปแล้ว วัดเต็มที่เลยสังขวาดเข้าหน้าตัวเอง โอ้โห นี่ครับวัดเต็มที่เลยนะกระเด็นเข้ามาที่ตัวเลยเสี้ยวแวบเลยเมื่อกี้นี้ แบบ ตัวเบ็ด ปลาเบ็ดกระเด็นมาแบบ เฉียดแบบเฉียดหน้าไปนิดเดียว ตัวที่สี่เว้ยสังขวาดว่ะ บัดซบมาก ได้ปลาอีกตัวครับแต่ลืมเปิดกล้อง สังขวาดตัวดีเลย ลืมเปิดกล้อง แก๊งแมวนี่จะขโมยปลาออกมาเนี่ย นี่ครับตัวสวยเลย อุ้ย อีกหนึ่งตัว บัดซบจริงๆไม่เปิดกล้องแม่ง น่าจะเป็นปลาเล็กว่ะ กระชาก โอ้โหกระชากดีมากเลย ไม่ติดดิ โอ้โหเบ็ดกูหมดแล้ว โอ้ยเหนื่อยใจจังเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย เบ็ดตัวเบลอนะทีเนี้ย แม่งกระชากไปเลย เดี๋ยวลองใหม่ ผูกเบ็ดก่อน อ้าวโอ้ตัวนิดเดียว ยังดียังได้วะ ตัวที่5ที่ถ่ายคลิปได้ครับ โอ้โหดูตัวดิปลามันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะไม่เข้าใจเลย ดูตัวหด ไม่เหมือนคลิปแรกเลย คลิปนี้ปลามันหด ต้องวนกลับมาตรงนี้ครับตรงนี้รอบแรกไม่โดนครับวนกลับมาอ้าวโดนไว้ เอ้า โดนครับ ปลาอะไรอุ้ยตะเพียน มาอีกหนึ่งตัวจนได้ โอ้ยฝ่าจะมา ขี่วนเล่นอย่างนั้นแหละ อีกหนึ่งตัวครับ ตะเพียน ก็พอใช้ได้ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กอะไร ลงถังไป เอ้ย กว่าจะได้แต่ละตัว ขี่วนเล่นอีกหลายรอบดูละ ว่าวันนี้จะได้ อุ๊ย สังขวาดอีกแล้ว อะไรวะ โอ้ย ถ้ามันลากปุ๊บนะ ถ้าวัดไม่ทันเกี่ยวหางอย่างเดียวเลย โอ้ สังขวาดอีกแล้ว เอ้ย ตะเพียนหายจริงนะ ครับ ไม่รู้ตะเพียนหายไปไหนหมด สังขวาดอีกแล้ว ติดหางนี่ตัวที่สองอะนะ ที่แบบวัดปึ๊กอยู่ห่างเลยครับ แล้วเอาออกโคตรยากเลยหาง อีกหนึ่งตัวครับ ถ้าวัดช้ากว่านี้อีกนิดนึงก็คงไม่ติด ก็สรุปผลงานคลิปนี้ครับ ปลาหายหมดเลยนะ น้ำแดงมา ได้ตะเพียนแค่3ตัว นี่ได้ตะเพียน3ตัว แล้วก็สังกวาด5ตัว ไม่ได้ถ่ายตัวหนึ่งสังกวาด 1 2 3 4 5 เฮ้ย ปลามันหายปะวะ แมวขโมยกูไปปะวะ ไม่รู้ว่ะ เหมือนมันได้เยอะกว่านี้เลยนะ ก็ไม่เป็นไร ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้8ตัวเอง คลิปนี้วันนี้ครับ กับเหยื่ออันนี้ครับ ลูกตะขบ น้ำแดงมาปลาตะเพียนหายหมดเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เกือบแห้ว